ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับขอบคุณคุณแฮกด้วยนะครับสำหรับคุณแฮกชวนชื่นขอบคุณมากที่เอาทุเรียนมาให้ผมนะโอ้โหทุเรียนคุณแฮกอร่อยมากนะ
สวัสดีครับ ครัวคุณ
อร่อยมาก
คุณคุณแฮกเนี่ยเขามีบ้านอยู่สุราษฎร์ธานีเป็นคนสุราษฎร์ธานีเป็น
ไม่ใช่ยาเป็นคนสุราษฎร์คนบ้านเดียวกับอาพี่เลย
คนเราเพิ่งรู้เป็นคนชัยยา
อ๋อ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยมีสวนทุเรียนอยู่ประมาณสัก น่าจะร้อยไร่
เป็นร้อยไร่
น่าจะเป็นร้อยเป็นร้อยฮะ
โอ้
มีมังคุดมีลองกองเยอะ
เป็นร้อย มีมีหมดเลยแล้วก็เขาก็ปลูกแต่ว่าส่วนใหญ่จะส่งออกนอกหมด
โห
ต้องออก
ของเขานะแต่ว่าเขาก็จะมีต้นสักประมาณสี่ต้นห้าต้น
สี่ห้าต้น
ปลูกไว้เองข้างๆบ้าน
ปลูกไว้เพื่อให้กินเอาไว้แบบคือมัน
กินเองอ่ะ
ใช่เพราะว่าเวลาตัดกิน
เอาไว้กินเอง
กินเอง
เอาไว้กินเองไอ้คำว่าเอาไว้กินเองนี่ดีมากนะฮะเขาก็ตัดมาให้น่ารักมากเขาก็ตัดฝากมาให้ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณจริงๆเขาก็ตัดมายี่สิบลูก
เออ เออ โอ
อ่า
ฝากโก้มา
้ อ่า
ใช่ใช่ใช่
ถึง
อาได้กี่ลูก
ถึงผมสองลูกครับ
อ๋อพี่โก้ได้กี่ลูก
เดี๋ยวๆครับยังไม่จบฮะ
อ๋อเหรอ
มันเอาไปสิบแปดครับ
สิบแปดลูก
มันล่วงมันล่วงระหว่างทางไม่ได้มัดมันไง
ฮะ แฮก สองลูกเองนะลูกสองลูกเอง
<laughs> พี่ยุทธได้เรื่องสามนะ
คือคือ
โอ้โหยุดได้ไปสามลูก
คือพี่แฮกหนูก็กินทุเรียนเป็นนะ
โอ้โหยุด เออ
เออแบบสักครึ่งลูกก็ได้อะครึ่งลูกครึ่งลูกเลย
เออเออ แต่ ไม่รู้อะทุเรียนสวนเขาอร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
โอเค
อร่อยจริงอร่อยจริงอันนี้ล้อเล่นแต่เขาเขาเอามาให้จริงขอบคุณนะฮะ
ครับ ขอบคุณพี่แฮก
แล้วก็อยากจะบอกว่าของอร่อยอร่อยแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีอย่างปีหน้านี่จะคุยกับแฮกเลยว่าแฮกถ้า
เอ้ยเออ
เออเออ
เกิด
เออทุเรียน
เออเออจริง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 
สวนทุเรียนของแฮกเนี่ยพอมันถึงฤดูกาลเมื่อไหร่หน้าเมื่อไหร่ก็ตามขอแบ่งเบามาบ้างที่ครัวคุณต๋อยเพลส
มีทั้งลองกองมีมังคุดอ่ะ
อ่า
เขามีหมดเลยและของเขานี่คืออร่อยจริงๆนะฮะ
เกรดเกรดแบบว่าตรงออกเลย
เขาเขาเกรดส่งออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ที่ครัวคุณต๋อยเพลส
ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับในนั้นก็จะมีร้านอาหารนะอีกหกสิบกว่าร้านเลยนะถ้าคุณผู้ชมต้องเดินทางไปกินร้านเหล่านี้ตามที่ต่างๆที่เขาอยู่จริงอ่ะ
จริงไหมเล่า
โอ้โหนานเลยกว่าจะครบแต่วันนี้เรารวมมาทั้งหมดมาให้เลยนะเปิด สิบโมงเช้าครับไปกันได้สบายๆที่ครัวคุณต๋อยเพลสเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
แล้วเรามีนี่ตลอดเลยเรามีอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะอย่างเงี้ยเขาเรียก
ครัวคุณต๋อย
ที่เราจัดพิเศษพิเศษไง
ประจำฤดูกาลไงซีซั่น
อ๋อเป็นกิจกรรมพิเศษ
กิจกรรมพิเศษเออ
เป็นกิจกรรมพิเศษ
ซีซั่น
เรามีทุกซีไม่ต้องซีซั่นทุกเดือน
ทุกเดือนน่ะ
ทุกเดือน
เรามีทุกเดือนนี่ไปขาย
แคคตัส
แคคตัสมาแล้วอย่างถ้าฤดูผลไม้แล้วก็เอาผลไม้แบบนี้ไปวาง
ตัด เมืองกาญจน์ภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟเมืองกาญ
เออ ใช่ล่าสุดนี่ผมก็เอาข้าวโพดฮอกไกโดนี่นี่ไม่รู้ยังมีหรือเปล่านะตอนนี้ไปดูนะ
อ่า
อ้าว
มันกรอบสุดๆเลยนะกิน
ใช่ใช่
โอ้
เปล่าๆได้นะระวางที่ครัวคุณต๋อยเพลสอยากให้ทุกท่านได้รับกับความอร่อยอย่างเต็มที่
โอ้ครับ ครับ
อย่างวันนี้เราก็เรื่องราวที่ดีและมีประโยชน์มาบอก
เป็นเป็นผักที่สุภาพกับญาติผู้ใหญ่
คือยังไงครับ
ค่ะนะ
คะน้า
ผมผมเตรียมจะเล่นนะคะนะคะค่ะอะไรนะ
โอ้โอ้ไม่ได้เขาบอกเขาบอกแล้วสุภาพมาก
นะคะ เออ
คะน้า
คะน้าเออคะน้า
คือหมายความว่าตกลงค่ะน้าจะพูดอะไรก็ตามคะน้า
ค่ะนะ
คะน้า
ประโยชน์ของคะน้าครับ
คะน้าเนี่ยเป็นผักที่รวมแหล่งวิตามินและก็แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิดนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้คุณโก้จะทำคะน้าผัดปลาเค็มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคะน้ามันมีประโยชน์มากต่อร่างกายนะครับเช่นแบบมีวิตามิน เอ สูงถึง สี่ร้อยสิบเก้า ไมโครกรัมต่อปริมาณหนึ่งร้อยกรัมยังมีวิตามินซีอีกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมดังนั้นเนี่ยการที่เราได้รับประทานผักคะน้าเนี่ยจะช่วยเพิ่มสารอาหารที่ดีต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายครับ
ประโยชน์ของคะน้าเนี่ยนะท่านผู้ชมมาช่วยร่างกายแข็งแรงมีประสิทธิภาพการป้องกันโรคต่างๆช่วยลดโอกาสการเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อและลดความเสี่ยงอาการเจ็บป่วยโดยรวมนะฮะอีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณและสายตา
ใช่ครับคะน้าเป็นผักที่มีปริมาณแคลเซียมนะครับค่อนข้างสูงนะฮะสูงถึงสองร้อยสี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับจัดได้ว่าเป็นอาหารเสริมแคลเซียมที่ดีชนิดหนึ่งเลย
ใช่
ในคะน้ายังมีโฟเลตมีธาตุเหล็กสูงซึ่งเป็นสารอาหารจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงคะน้าจึงมีส่วนช่วยบำรุงเลือดและลดความเสี่ยงของภาวะโลหิตจางได้ครับ
คะน้ายังประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคบางโรคบางชนิดได้
ครับ
โดยสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในคะน้ามากคือ
ควอซิทินครับแล้วก็แคมเฟอรอลครับซึ่งเป็นการศึกษาเนี่ยพบว่าสารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติด้านการต้านการอักเสบและก็ต้านไวรัสได้
ใบคะน้ามีสารในตระกูลที่เรียกกันว่าตระกูลแคโรทีนอยด์
ครับ
อย่าง
ลูทีนและก็ซีแซนทีนเนี่ยมากเลยนะเมื่อเทียบกับผักใบเขียวชนิดอื่นคะน้าถือว่ามีมากกว่าซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต้อกระจกและโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ดูโอ้โหเชฟผัดใหญ่เลย
อืม
นอกจากนี้โอ้โหหอมมากนอกจากนี้คะน้ายังมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับซึ่งจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ส่งผลดีต่อการบำรุงและดูแลดวงตาในด้านระบบประสาทตาและการมองเห็นได้
ควรล้างคะน้าให้สะอาดทุกครั้งนะท่านผู้ชมเพื่อกำจัดสารเคมีและสิ่งเจือปนก่อนบริโภคการรับประทานคะน้าเพื่อให้ได้ประโยชน์ควรรับประทานสดๆหรือทำให้สุกเพียงเล็กน้อยเนื่องจากในการวิจัยพบว่าความร้อนจากการประกอบอาหารนี้จะทำให้คุณค่าของอาหารเนี่ยน้อยลงไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่เราบอกมาแล้วเช่นเบต้าแคโรทีนและวิตามินซีเนี่ยโดนความร้อนมากๆไม่ได้ฮะมันจะลดลงไป
ครับ ครับ มันหาย ถ้ามันจะลดลงไปโอ้โหหอมมากเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนี่คือประโยชน์ของคะน้านะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ใน Website ครัวคุณต๋อยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทครัวคุณต๋อย ดอท คอม นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากกินของอร่อยแนะนำครับเจอกันที่ครัวคุณต๋อยเพลสครับ
ครัวคุณต๋อย
The Crystal เอกมัยรามอินทราหกสิบกว่าร้านค้าครับแต่ละร้านมีหลายเมนูโอ้โหกินกันได้ทุกวันเลยครับ
ใช่ เดี๋ยวบอกคุณแฮกไว้ด้วยนะฮะปีหน้าช่วยเตรียมให้ผมด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมจะเอาจริงๆนะผมอยากจะเอาทุเรียนเข้ามาแล้วผมจะตั้งชื่อให้ว่าทุเรียนแฮก
อยากกินอยากกินอยากกิน เอ้ย
พักสักครู่ครับพบกับสิ่งน่าสนฮะ
อ่าอ่าอ่ากินก่อนกินก่อน
พบกับสิ่งน่าสนใจก่อน
อ่ากินก่อนเสร็จพอดี คะน้าเขาบอกว่าอย่าสุกมากเขาก็พูดอยู่
ก็นี่มันไม่สุกเลยท่านผู้ชมดูดิ
ไม่อะโดนกระเด็นนิดนึง อย่าสุกมากอ่ะ
ดีมากอันนี้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ทางวิตามินแต่กินไม่ได้นะพักสักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อน
ใช่ไหม หมดเวลาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวคลุกกะปิเจครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มันโอเคมากสำหรับข้าวคลุกกะปิ
มันไม่ได้ทำยากครับ
อืม
แต่มันทำจากใจ
อร่อยมากคุณผู้ชม
เจ๋งมากผมคำนับจริงๆครับโอ้โห
ครัวคุณต๋อย